ทะเลอาจจะขาวกว่าผมก็ได้ด้วยแสงมันสะท้อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
จริงๆปิดกั้นไหมมันก็คงไม่ได้ถึงขั้นปิดกั้นครับแต่ว่าคือเราก็จะทำงานก่อนเป็นหลักสเปก ก็คงไม่ได้มีตายตัว LGBTQ ติดไหม
เออถ้ามาจีบอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆผมว่าผมมาถึงจุดเนี้ยผมมาถึงจุดนี้ผมว่าผมไม่ได้ตินะถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งอะวันหนึ่งเรา คุยกันไปแล้วมันรู้เรื่องคุยแล้วเข้าใจอะไรเงี้ยสำหรับผมผมว่า ที่ผ่านมาเราขอแค่เพียงแค่คนที่ เฮ้ยเข้าใจถ้าวันหนึ่งคนคนนั้นจะเป็น LGBTQ ผมก็ไม่ติดนะอืม
อืม
ขอบคุณครับที่มองผมก่อนทะเลอะไรเงี้ยก็เพราะอะไรครับ
เออ เขาบอกว่าวิวมันขาวอะมันขาวกว่าทะเลอะไรอย่างเงี้ยมันขาวกว่าทราย
ทะเลอาจจะขาวกว่าผมก็ได้ด้วยแสงมันสะท้อนอะไรเงี้ยครับอืม
เออ เราเห็นบ้างไหมเราเห็นมีมพวกนั้นบ้างไหมเวลาคนเขากดมาทำมาเป็นมีมอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเค ยมีมันสักพักหนึ่งเคยเห็นคนพูดถึงเรื่องนี้อยู่อะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็ ดีใจที่คนพูดเอ๊ะ
เขินไหมเขินไหม
เขินสิครับ
เออ
อืมที่แบบว่าไปทะเลแล้วก็เออ นึกถึงผมอะไรเงี้ยอืม
เออ เวลาเราลงรูปอะไรอย่างเงี้ยมี direct เข้ามาบ้างไหมแบบจีบอะไรอย่างเงี้ย
มีครับจริงๆก็มีแล้วก็มีแบบแปลกๆด้วยก็มี
อาทิเช่นได้ไหมอาทิเช่น
อืม อาทิเช่นก็ <chuckles> มันก็จะมีแต่ละ level เนาะมันก็จะมี level เบากลางหนักไปเลยอะไรเงี้ยอืมเบาๆก็มีแบบ
อา ทั้ง แสดงว่ามีทั้งข้อความ
จีบๆมีข้อความ
ทั้งภาพ
มีหมดเลย
เราเปิดดูภาพไหม
ไม่ได้เปิดครับคืออย่างในไอจีเนี่ยมันจะ
ใช่ไหม
เห็นข้อความมาก่อนมั้งอะไรเงี้ยครับเราก็จะเห็นแล้วแหละว่าเขาเขียนว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่เข้าไปอ่านไง
เออก็ขับ
อะไรนะครับ
ก็ขับไปหรือว่าก็แค่กดเข้าไปดูแล้วก็กดออก
ก็ขำไปแล้วก็ ไม่ได้เข้าไปดูด้วยครับก็
อา
ปล่อยผ่านอย่างเงี้ยครับอืม
แล้วพอเราฮอตขนาดเนี้ยความรักอะไรยังไงบ้างคะยังโสดตลอดไหมตอนนี้
ครับก็ตอนนี้ก็ผมก็ทำงานเลยเป็นหลักใช่ครับทำงานเป็นหลักเลยครับ
อย่างเดียว ไม่ได้โฟกัส
ใช่ไม่ได้โฟกัสว่าจะต้องไปใน
อืม
part ไหนอะไรเงี้ยคือ
หรือว่าปิดกั้นหรือเปล่าตรงๆถ้าสมมุติว่ามีคนเข้ามา
จริงๆปิดกั้นไหมมันก็คงไม่ได้ถึงขั้นปิดกั้นครับแต่ว่าคือเราก็จะทำงานก่อนเป็นหลักเราเอาเวลา7วันตรงเนี้ยแล้วก็ ทำงานวันไหนว่างอะไรเงี้ยก็นึกถึงสิ่งที่จะทำก็คืออะไรที่มันจะเป็นแบบธุรกิจอะไรงี้มากกว่าอะไรเงี้ยครับอืมแต่จะปิดกั้นไหมไม่ให้ใครเข้ามาเนี่ย ก็ไม่ได้ถึงขั้นปิดกั้นครับ
ย้ำสเปกหน่อยได้ไหมครับ
สเปก ก็คง ไม่ได้มีตายตัวอะไรเงี้ยครับก็ผมว่า
อาพอไม่มีตายตัวคอมเมนต์ชาวเน็ตเขาฝากมาถาม
อืม
LGBTQ ติดไหม
LGBTQ ติดไหม
เออถ้ามาจีบอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆผมว่าผมมาถึงจุดเนี้ยผมมาถึงจุดนี้ผมว่าผมไม่ได้ติดนะถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งอะวันหนึ่งเรา คุยกันไปแล้วมันรู้เรื่องคุยแล้วเข้าใจอะไรเงี้ยสำหรับผมผมว่าที่ผ่านมาเราขอแค่เพียงแค่คนที่เฮ้ยเข้าใจเราคนที่คุยกับเราแล้วเฮ้ยมันจะไปได้ทิศทางที่ดีอะไรเงี้ยผมว่าถ้าวันหนึ่งคนคนนั้นจะเป็น LGBTQ ผมก็ไม่ติด
อื
อืม
ม สัมภาษณ์นี้ออกไปก็คือ direct เต็มได้เลย
ไม่ต้องขนาดนั้นครับไม่ต้องขนาดนั้นแค่รู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นแบบไหนผมว่าเมื่อถึงเวลาอะไรเงี้ยมันคงใช่มันก็คงจะใช่หรือเมื่อเราคุยกับคนที่มันใช่ผมว่าก็คงจะใช่
ก็รอเวลาเนาะ
ครับ
พร้อมตอนนี้ก็ลุยงานไปก่อน
ตอนนี้ลุยงานครับ